สวัสดีครับผมต้อมวิถีลูกอีสานในกรุงมาแล้วครับผมวันนี้ต้อมก็ได้พา เด็กเขาไปวัดทำบุญวัด ราชศรัทธาธรรมหรือวัดบางชันนะครับผม ไปก็ได้ไปกราบปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็ได้ไปจุดธูปจุดเทียนไหว้ อธิษฐานขอพร และจุดธูปเสี่ยงโชค ดูท้ายคลิปนะครับผม เราจะได้เลขอะไรบ้างวันนี้งวดนี้ครับผม ถือว่าเป็นแนวทางนะครับผมไปเพื่อให้พี่น้องได้ ดูได้ชมบรรยากาศภายในวัด สถานที่ทำบุญว่าเป็นบรรยากาศคนเยอะไหมหรือ ยังไง นี่ต้อมก็ได้ไปทำบุญเดิน จุดธูปไปแล้วครับผมเดินรอ ไหว้ไปแล้วครับผมไหว้ไปแล้วไปขอพรจากปู่ท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อย แล้วไอ้มาวัด บางชันนี่ มาทีไรก็ขนลุกทุกทีครับผม ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับผม เดินชมบรรยากาศไปก่อนครับผม เพราะจุดธูป เสี่ยง ตัวเลขรอไว้แล้ว เดี๋ยวมี เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมวัดก็ไม่ใหญ่มากครับผม วัดก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับผม แต่คนมาทำบุญไม่ขาดสายครับผมมาได้ทั้งวันครับ มี ท้าวมหาพรหม ครับผมแล้วก็ พระพิฆเนศครับผมให้สักการะบูชา ให้กราบไหว้อธิษฐานขอพรได้ครับผม แต่วันนี้มีอาบน้ำมนต์ด้วยนะครับผม
ไปดูเลขธูปกันครับผม
วัดบางชันหรือวัดราชศรัทธาธรรม
ดูเลขธูปที่เรา
อยู่แถว มินบุรีครับผม
ท้าวเวสสุวรรณว่าจะได้ตัวไหน
ซอย เขาเรียก ถนนพญาสุเรน ถนนพญาสุเรนประมาณปากทาง รามอินทรา109ครับผม มา เดี๋ยวครับผมดูเลขธูปนะครับผมเยอะแยะครับผมเลือกดูเอานะครับผม แต่เลขที่ผมจุดอยู่ข้างหน้าครับผม เห็น3 3 2ตัวแล้วครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งครับผมว่าจะเป็นอะไรเลขอะไรครับผมรอลุ้นกันครับผม เดี๋ยวชมของคนอื่นไปก่อนครับบางคนเขาก็ <laughs> จุดกันไปแล้วครับผม หรือว่าเป็นแนวทางนะครับผมมาเพื่อ ให้พี่น้องได้ชมได้เสี่ยงโชคกันใกล้วันหวยออกเผื่อ ใครถูกใจเลขที่ผมจุดให้ไปก็เอาไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันครับผม ย้ำเป็นแค่แนวทางครับผมไม่ได้ให้ งมงายครับผม ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีล้วงไหนะครับผมเดี๋ยวผมเดินไปล้วงไห เดินไปล้วงไหดูว่าเราจะได้เลขอะไรกัน เผื่อเลขมันตรงกันกับที่เราจุดธูปไว้ คนก็มาปักกันเต็มครับผม ฝากช่องต้อมวิถีลูกอีสานในกรุงด้วยนะครับผม ไอ้ ต้อมก็ ไปวัดก็จะทำบุญประมาณนี้ครับผมเผื่อมีโชคมีลาภก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่น้องได้ดูได้ชมเผื่อ มีโชคกับเขานะครับเผื่อเอาไปเป็นแนวทางเผื่อ ให้ทุกคนได้มีโชคเอาละครับล้วงไหแล้วครับผมชมกันครับผม ล้วงไห เลขที่หนึ่งเลขสามครับผม ดูเลขที่สองเลขหนึ่งครับผม ดูเลขที่สามเราจะตรงกันไหมครับผมจะตรงกับเลขธูปกันไหม แต่ที่แน่ๆตรงไปแล้วเอาเลขเก้าครับผม319ครับ319ครับผม319ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผมเผื่อ มีดวงมีโชคครับผม ไม่ตรงกับเลขของชัชชาตินะชัชชาตินี่138 1,380,000แต่ตัวนี้เลขสาม เลขเบิ้ลมาแล้วครับผม33มาแล้วเลขต่อไปถ้าเป็น8นี่ก็จะดีครับผม ขอเป็น8นะครับผม38แล้วก็จับใส่กันได้เลยนะครับผม หรือว่าเป็น พาไปทำบุญครับผมเดี๋ยวเอาโชคเอาลาภมาฝากพี่ฝากน้องครับผมฝากลุงป้านะอาผู้ได้ชมทางบ้านนะครับผม ถ้าใครอยากมาทำบุญวัดราชสัทธาธรรมก็เชิญนะครับผม ไม่ไกลไม่ไกลครับผมมินบุรีแถวมินบุรีครับผมวัดราชสัทธาธรรมรามอินทรา109ประมาณรามอินทรา109ไหว้จุดธูปขอพร กับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดราชสัทธาธรรมได้เลยนะครับผมวัดบางชัน ผมมาประจำครับผม เพราะ ผมมาก็ได้มาทำบุญ รอบก่อนก็มาปล่อยปูปล่อยปลา โอ้8จริงๆครับผม โอ้ย338ครับผม8มาแล้ว8มาแล้ว โอ้ เลขของ ผู้ว่าคนใหม่เลข8ใช่ไหมครับผม เราก็จับโยงไปมั่วแล้วครับผมถือว่าเป็นแนวทางครับผม ตามวิถีชีวิตของตามวิถีของ คนจนคนเสี่ยงโชคอย่างเราครับผม โยงไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับถือว่า ได้มาทำบุญด้วยกัน ผมก็มาทำบุญ น้อยใส่บาตรน้อยครับผมถือว่าได้มาทำบุญแล้วก็เอาโชคเอาชัยหรือ ถูกไม่ถูกยังไงก็อย่าว่ากันนะครับผมถือว่า เรามาทำบุญแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้ชมแล้วก็ ให้พี่น้องได้ อธิษฐานขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดราชสัทธาธรรม ครับผม เรากลับไปชมเลขธูปกันอีกรอบครับผม ย้ำตัวเลขครับผมย้ำตัวเลข 338นะครับผม แต่ถ้าใครเห็นเป็นเลขอื่นก็ไปตีกันได้นะครับ ตีเป็นเลขอะไรก็ ใครตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม วัดบางชันยินดีต้อนรับครับผมจะกลับแล้วครับผมมีทางเข้านะครับ ตอนเข้ามาผมไม่ได้ถ่ายให้ชม ทางเข้า จะมีองค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ขึ้นสะพานข้ามคลองมาก็จะเห็นองค์ปู่องค์นี้องค์แรกครับผม ตรงที่เราจุดธูปจุดเทียนเราเข้าไปข้างในครับผม เข้าไปข้างใน ทีนี้ผมจะกลับแล้วครับผมก็เลยเดินออกมาลืมถ่ายผมเลยถ่ายพี่น้องได้ชมว่าบรรยากาศ สวยงาม ครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมวิถีลูกอีสานด้วยนะ